ก็คนไม่จำเป็นเลยต้องเปิดเทอมช้า ถึงแม้รู้นานเท่าไร ก็ต้องทนไว้ เมก็คุณสเตียเตอร์ไคโล Hibiya ฮะ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Game Slither dot io io นะฮะ ต้องย้ำ io นะฮะ โอเค ก็สำหรับ Game นี้เป็น Game ที่พัฒนามาจาก Game อาร์ ซี เอ ดอท ไอ โอ นะฮะ กลายเป็นไอ้งูเลื้อย .io ก็ยังมีคำว่า io อยู่ดีนะฮะ โอเค เอาละเรามาตั้งชื่อเลยเป็นคน ไม่จำ เป็น โอเค ลุย ก็คนไม่จำเป็นอ่ะยังไม่พอ อืม เออ โอ้ปุ๊บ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 เอ้ย นั่นเพื่อน เฮ้ยแล้วฉันตัวเล็กเหมือนนายเลย เอ้ยเอ้ยนั่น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 อืมโอ้โห ไม่เอาพี่เบิ้มไซยักษ์ไม่เอาพี่เบิ้มไซยักษ์โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยปัดหน้าปัดหน้าอย่าอย่า อย่านะอย่านะ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะเฮ้ยอู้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 อาหาร โอ้โห full power ขึ้นมาทันตาเห็น โอ้โห สุดยอด เนี่ยตายทีนี่แบบ ดงสวรรค์แห่งอาหาร อันแน่ไอตัวเล็กอย่านะอย่านะ ก็คนไม่จำเป็นเลยต้องกินผัดไทยไอ้ยไม่ใช่ อืม ยำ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 อ๋อ อันน่ะไอตัวเล็กนี่ไอตัวเล็กโอ้โหยเรียบหนึ่งกินถึงสองสุดยอดเลยไอ้ยายายา ยำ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 โอ้โห อาหารอาหาร eat the food eat the food โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็เสร็จครับผมโอ้โห อือหือ full power ขึ้นมาทันตาเห็นไอไอตัวเล็กจะแย่งอาหารเรา อะไรไอตัวเล็กไอตัวเล็กก็เสร็จสิโอ้โหอ้า รอบแรกเสียดายมากรอบนี้ไม่เป็นไรเรากลับมาเริ่มเป็นชีวิตของตัวเล็ก กลายเป็นหนอนน้อยผสมงูน้อยสรุปมันหนอนหรือมันงูมันหนอนหรือมันงูมันหนอนหรือมันงู ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วโอ้ยมันแข่งใครวะนั่น โอ้พี่เหลืองงูเหลืองเขาได้ข่าวว่างูเหลืองมันค่อนข้างจะตัวใหญ่ แต่ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะใหญ่ถึงเพียงนี้มันจะใหญ่ถึงเพียงนี้ เฮ้ยเฮ้ยมันล้อมเราปะเนี่ย ไม่เอานะตัวเล็กถอยกันเร็ว อย่านะ ไอตัวนั้นอีกแล้ว เจอมาอีกแล้ว อะไรจะแข่งเหรอ ดูรุ่นบ้าง ก่อนจะแต่งดูรุ่นบ้าง ดูรุ่นบ้าง โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา โอเค ไม่เอาก็ไม่เอา อุ้ย อันนี้รุ่นใหญ่ อันนี้รุ่นใหญ่ อันนี้รุ่นกลางนี่รุ่นใหญ่อะไรแล้วเว้ย อันนี้มันเริ่มใหญ่ มันเริ่มใหญ่ มันเริ่มใหญ่ เริ่มใหญ่แล้ว มันตื่นเต้น มัน Amazing โอ้โห ที่แบบ เฮ้ย อู้ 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 อย่า อาหารเรา อาหารเรา อย่า ไอ้ยาเอจอ โอ้โห ยำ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  โอ้ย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 รู้สึกแหลก รู้สึกแหลก โอ้โห นี่มันรุ่นใหญ่นี่หว่า รุ่นใหญ่เราไปแล้ว รุ่นใหญ่เราไปแล้ว ไม่ยุ่งแล้ว Very slow motion อีกสักตัวไหม อีกสักตัวไหม สักตัวไม่เอา โอเค ไม่เอาก็ไม่เอา อ่า เสีย เอ้ย อุ้ย จะแซง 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 อะไร อะไร เอาอีกตัวไหม เอาอีกตัวไหม อือหือ จะแข่ง จะแข่ง โอ้โห โอ้ อันนี้ไม่แข่ง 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 ยำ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  อาหารเต็มไปหมดเลย เซมไป เซมไป เอ้ย อีกตัวหนึ่งเอาไหม ไม่เอา โอเคงั้นอาหารเป็นของเรา อะไร อาหารเรา อาหารเรา อย่า อย่า อาหารเรา แทนที่จะซิกแซกหลบไปหนู รุ่นน่ะมันต่างกัน ไปแต่งเครื่องมาใหม่นะ ไปแต่งเครื่องมาใหม่ ต้องแบบ รุ่นแบบแต่งแบบแรงๆกว่านี้ ไปแต่งมันให้แรงกว่านี้ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่ อ่า ตอนนี้เราก็ พยายามอย่าไปเปิดศึกกับใคร ถ้าเกิดว่าเขาไม่มายุ่งกับเราก่อน หรือไม่ก็มาเข้าใกล้อาหารของเรา เป็นคนเห็นแก่กินจริงๆ หวงอาหารนะเนี่ย <laughs> บอกเลยว่าหวงอาหารมาก อาหารที่แบบสำคัญ สำคัญสุดๆ ก็บอกว่าอย่า อย่า อย่า นี่ไง เจอแล้วอาหาร อาหาร เฮ้ย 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 รุ่นมันต่างกัน รุ่นมันต่างกัน อย่า อาหารต้องเป็นของข้า แต่ถ้ามีรุ่นใหญ่มาเราก็ต้องหลีกทางให้เขา โอเคแน่ ตอนนี้ไม่มีใครมาแน่ เฮ้ย โอ้โห รุ่นนี้ใหญ่ไหมนี่ ก็พอๆกันนี่หว่า อะไรจะปาด จะปาดเหรอ จะปาด จะปาด เงียบ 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 อร่อย อร่อยเลยทีเดียว แหม จะปาด เครื่องยนต์ยังแต่งไม่แรง อีกอย่างรุ่นเจ้าอ่ะมันแค่เครื่องพันซีซีโว้ย จะคิดจะมาโซ่กับสองพันยังคิดผิดไปแล้ว รุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่ เอ้ย มันมันจะแข่ง มันจะแข่ง เอ้ย มันจะแข่ง มันจะแข่งเหรอ ฮะ จะแข่งเหรอ เอ้ย มึงจะแข่งเหรอ อะไรซิบิงซิบิงซิบิงเหรอซิบิงพี่แป้ง พี่แป้งตัวปลอม พี่แป้งตัวปลอม ไม่เนียน ไม่เนียน เอ้ย ถ้าเป็นพี่แป้งตัวจริงอะโอ้โห ออกคลิปคนดัง รู้สึกดีใจ <laughs> ไม่ใช่ละ โอ้โห รุ่นเล็ก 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 ออมแม่งหน่อยดีไหมออมแม่งหน่อยดีไหม ที่หนึ่งปะเนี่ย เอ้ย โอ้โหโอ้รุ่นใหญ่ตาย รุ่นใหญ่ตาย โอ้โหรุ่นใหญ่ตาย อะไร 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 อาหารเรา อาหารเรา อย่า อย่าคิดแย่ง อย่าคิดแย่ง เฮ้ย จะมีคนไหมเนี่ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเร่งเครื่องเลย เก็บ เก็บแรงไว้ โอ้โห เจ็ดพัน เจ็ดพันแล้ว เจ็ดพัน เจ็ดพัน โอ้โห อาหงอาหารนี่มาเต็ม โอ้โห โอ้ย แปดพัน แปดพันเนี่ย อีก อีกสองหมื่น อีกสองพัน อีกสองหมื่นเลยล่ะ อีกสองพันนะฮะ อีกสองพันนะฮะทุกคน อีกนิดเดียว เฮ้ย ตอนนี้เราเริ่ม เราเริ่มใหญ่แล้ว เราเริ่ม เราเริ่มรุ่นใหญ่ เราเริ่มมาแรง มาแรง มาแรง เดี๋ยวที่หนึ่งมันตัวใหญ่มากเลยนะ ห้าหมื่นกว่านี่มันตัวบักเอกเท่ากับอนาคอนด้าไปเลย อันนี้ที่สาม อันนี้ที่สาม จำได้สีมันต่างกัน อันนี้มันล้อมเราปะเนี่ย ฮะ ไม่ ไม่ล้อม ไม่ล้อม โอเค ถ้าไม่ล้อมผมก็ไม่ยุ่ง ตอนนี้เรากลายเป็นรุ่นใหญ่แล้วฮะ แต่งเครื่องแรงแล้ว อืม แปดพันซีซีเลยรอบนี้ จะไปไหน เสร็จฉันแน่นอน เสร็จแน่นอน เสร็จแน่นอน ไม่รอดหรอกไอ้หนู เข้ามาในวงขนาดนี้ อย่าคิดนะว่าจะหลุดพ้นออกไปได้ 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 บอกแล้ว ลัด ลัดมัน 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 เขาเรียกว่ารักหลอกจึงหยอกเล่นนะฮะ อ๋อ อะไรจะสู้เหรอ จะดิ้นรนดีกว่าแน่เจ้าหนู ยอมเป็นเหยื่อให้ฉันกินซะดีๆ ยอมเป็นเหยื่อให้ฉันกินเสียดีๆเถอะ นี่เล่นนะเนี่ย นี่เล่นเลย โอ้โห รุ่นแค่รุ่นก็ต่างกันแล้วอ่ะจริงๆ ตัวเล็กบอกปล่อยกูไป ไม่ปล่อยอ่ะ จะรัดมันให้ตาย จะรัดมันให้ตาย เออเรียบร้อยได้กินแล้ว งอ โอ้ยแลดู มีพระกำลังขึ้นอย่างทันตาเห็น อะไรอะไรแน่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 ไม่ได้กินไม่ได้กิน อาหารเสร็จโจ อาหารเสร็จโจ อาหารเสร็จโกแล้วเพียบเลยอะไรวะเนี่ย โอ้โหเพียบเลย อ่ะ จบ ชีวิต ครับสกอร์หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสองคะแนนโอเคเอาเป็นว่าเราเล่นกันมานานแล้วนะฮะเอาเป็นว่าสำหรับ คลิปนี้เราสามารถขึ้นไปอยู่อันดับ top ได้เป็นอันดับแปดนะฮะของ top list นะฮะโอเคสำหรับ Game Slither dot io นะฮะก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคนที่เปิดเทอมก็อย่านอนดึกกันนะฮะ อย่าทำนิสัยเหมือนผมนอนหลังเที่ยงคืนแล้วตื่นมาทีหกโมงครึ่งแทบจะไปโรงเรียนไม่ทัน นะฮะโอเคก็ตอนนี้ผมยังไม่เปิดเทอมนะผมเปิดวันที่ยี่สิบสี่ เอ่อ ยี่สิบสี่นี้นะฮะก็คือสัปดาห์หน้าของวันจันทร์ก็ถ้าเกิด ยังไงผมช่วงนี้ผมก็จะพยายามอัพคลิปให้บ่อยๆหน่อยละกันเนาะสำหรับเพื่อนแบบเออเหนื่อยล้ามาจากการดูโรงเรียนก็เปิดคลิปนี้ดูได้นะฮะ ก็ยังไงก็ถ้าชอบก็ นะฮะก็อย่าลืม แชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูด้วยก็ นะขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้จนจบนะฮะสำหรับคนที่เปิดเทอมก็ขอให้ตั้งใจ นะพยายามกันอย่างเต็มที่ส่วนผมเปิดช้าไม่เป็นไรนะฮะขึ้นม.ปลายแล้วก็ต้องทำใจ กิจกรรมกิจกรรมก็อาจจะน้อย เรื่องการลงการเรียนก็อาจมีเพิ่ม นะฮะ โอเคยังไงสำหรับช่วงสุดสัปดาห์นี้ผมก็จะพยายามอัพคลิปให้เต็มที่นะฮะก็จะมีการปล่อยวันละคลิปวันละคลิปวันละคลิปจนกว่าจะเปิดเรียนนั่นแหละฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน see you together ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายฮะฝากหนอนน้อยและงูน้อยเอองอหนอนงูเอ้ยยังไม่จบอีกพอเหอะนะฮะไว้เพียงเท่านี้บาย